อะไรเป็นเครื่องมือในการสอบ การสอบนี่มี ประโยชน์อะไร ก็จะพยายาม อธิบายในหัวข้อเหล่านี้ ในการสอบอารมณ์วิปัสสนากรรมฐาน ก่อนอื่น เราก็พึงทราบว่า เราผู้ซึ่งเป็นพระวิปัสสนาจารย์เนี่ย ได้ให้บทเรียน แก่ผู้เข้าปฏิบัติที่เรียกว่า พระโยคาวจรหรือว่าโยคีบุคคลเนี่ย เราได้ให้บทเรียนอย่างไร แต่ว่าบทเรียนที่เป็น หลักเบื้องต้น ที่เรียกว่าวิปัสสนาภูมิเนี่ย เราท่านทั้งหลายก็ คงจะได้ให้ไปตั้งแต่วัน แรกที่เราสอนกรรมฐานแล้ว วิปัสสนาภูมิก็คือภูมิของวิปัสสนากรรมฐาน เราท่านทั้งหลาย ผู้ซึ่งเป็น พระวิปัสสนาจารย์เนี่ย ก็ให้ ผู้เข้าปฏิบัติที่เรียกว่าพระโยคาวจรหรือว่าโยคีบุคคลเนี่ย วางจิตของตัวเอง ไว้ที่วิปัสสนาภูมิ คือสภาวธรรมซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งวิปัสสนา ก็คือขันธ์ห้า อันได้แก่รูปกับนาม ในชั้นของเรานี้ เราก็ มี ภูมิของวิปัสสนา เป็นเบื้องต้นก็คือ เรื่องของ อาการพองอาการยุบเนี่ย ที่เราเข้าใจกันดีว่า ให้โยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมหรือว่าพระโยคาวจรเนี่ย ได้กำหนด อาการพองอาการยุบของท้อง อาการพองอาการยุบของท้องเนี่ยก็ถือว่าเป็น อาการที่ว่าผู้ปฏิบัติ ได้ กำหนดเป็น บทเรียนเบื้องต้นก็คือกำหนดอาการพองอาการยุบ อาการพองอาการยุบเนี่ยชื่อว่าเป็นรูปนะเมื่อกล่าวโดยสรุปเนี่ย อาการพองอาการยุบเนี่ยชื่อว่าเป็นรูป เป็นรูปขันธ์ หรือที่เราได้ยินได้ฟังมาโดยตลอดก็คือเป็นวายโยธาตุ เป็นวายโยโผฏฐัพพรูป อาการพองอาการยุบเนี่ย ซึ่งก็มีอยู่ทุกคน ทุกท่าน
มันย้อย
ที่ เมื่อเริ่มเข้าปฏิบัติธรรม
ปิดไมค์
ได้รับคำแนะนำจากพระวิปัสสนาจารย์ให้กำหนด อาการพองอาการยุบของท้อง ทำไมต้องกำหนดอาการพองอาการยุบของท้องก็คือว่า เป็นการปลูก คณิกะสมาธิ เป็นการปลูกฝังจิตใจให้เกิดความสงบ เป็นเบื้องต้น เป็นการปลูกฝังการเจริญสติเป็นเบื้องต้น เป็นการปลูกฝัง ความเจริญทางปัญญา ที่เรียกว่าวิปัสสนาปัญญาเป็นเบื้องต้น อาการพองอาการยุบเนี่ย ทำไมต้องกำหนดอาการพองอาการยุบเนี่ย เราท่านทั้งหลายก็ไม่ต้องสงสัย เวลาที่เรามีชีวิตอยู่เป็นปกติ เราก็เปิดตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเราเปิดตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เราก็จะ ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร อารมณ์ภายนอกเช่นว่า ตาก็คู่กับรูปหูก็คู่กับเสียง จมูกก็คู่กับกลิ่นลิ้นก็คู่กับรสกายก็คู่กับ โผฏฐัพพารมณ์ใจก็คู่กับ ธรรมารมณ์ก็คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ เวลาที่เราปิดตาเนี่ย เราก็กำหนด อาการพองอาการยุบของท้อง การที่เรากำหนดอาการพองอาการยุบของท้องเนี่ย จิตใจของเราก็จะสงบ ทุกครั้ง คำว่าสงบก็คือได้สมาธิ สมาธิก็คือความที่จิตสงบ จิตสงบได้ก็ต่อเมื่อเราวางจิตไว้ที่ภูมิของวิปัสสนาหรือว่า อารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน พองหนอยุบหนอเป็นต้น ถ้าว่าเราไม่วางไว้ที่วิปัสสนาภูมิหรือภูมิของวิปัสสนาเนี่ย จิตใจก็จะฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ คือว่าจิตของเรานี่ก็จะ นึกคิดเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็เลย ต้องผูกจิตของเราไว้ ที่ อาการพองอาการยุบเนี่ย การผูกจิต ไว้ที่อาการพองอาการยุบเนี่ยจิตก็จะไม่ซัดส่ายไปนึกคิดเรื่องราวต่างๆอาจจะมีการนึกคิดบ้างแต่ว่าจิตก็มีหลักที่จะทำให้เกิดความสงบ ที่เรียกว่าสมาธิ ทำให้เกิดสติ เป็นการปลูกฝัง จิตให้เกิดความสงบ เป็นเบื้องต้นในเวลาที่เราท่านทั้งหลาย เจริญกรรมฐานหรือว่าเจริญภาวนา หรือว่าปฏิบัติธรรมเจริญกรรมฐาน อย่างที่เราเข้าใจกัน คือ อันนี้เป็นการ ที่ว่า ฝึกจิตให้เกิดความสงบ เป็นเบื้องต้น จิตสงบเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร เราท่านทั้งหลายในชีวิตประจำวันเนี่ย เรามักจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามา มีเรื่องของรูปเข้ามาทางตาเรื่องของเสียงเข้ามาทางหู เรื่องของกลิ่นเข้ามาทางจมูกเรื่องของรสเข้ามาทางลิ้น เรื่องของ สิ่งที่มาสัมผัส เรียกว่าโผฏฐัพพารมณ์สัมผัสที่กาย แล้วก็ยังมีเรื่องราวที่จิตนึกคิดเรื่องราวต่างๆเราอยู่กับอารมณ์ที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราก็ อยู่กับมันได้เนี่ย แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เรารับรู้อารมณ์ที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมากเกินไป เราก็จะรู้สึกว่าจิตใจของเราไม่สงบ และว่าเกิดความสับสนวุ่นวายในทางจิตใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปสวดมนต์ก็ดีฟังธรรมะก็ดีหรือแม้แต่อ่านหนังสือธรรมะอยู่ในที่อันสงบสงัด ได้ฟังธรรมะ เราก็รู้สึกว่าจะมีความสุขแล้ว แล้วก็ยิ่งเราอยู่ในที่ที่มันปลอดจากเสียงปลอดจาก สิ่งที่มัน ทำให้เกิดความวุ่นวายเนี่ยเราก็ยิ่งจะมีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรานั่งเจริญกรรมฐานเนี่ย เราจึงมีความสุขเป็นเบื้องต้น คนที่ไม่มีความสุขในชีวิตประจำวันเนี่ย ว่าไปจริงๆมันก็มีเรื่องราวหลายอย่างที่เราสามารถที่จะทำให้เกิดความสุขในทางจิตใจได้ แต่ว่าในฐานะที่เราเป็น วิปัสสนาจารย์เนี่ย สิ่งที่เราสามารถที่จะนำเสนอได้ก็คือการที่ว่า เรามีวิธีการทำจิตของตนให้เกิดความสงบเช่นการกำหนด อาการพองอาการยุบของท้องเราก็มีความสุขได้ นะ ไม่ใช่ว่าเราจะ รับรู้อารมณ์ที่มาทางตาเห็นภาพดีๆได้ยินเสียงดีๆได้กลิ่นดีๆได้รสดีๆได้การสัมผัสที่ดีถึงจะมีความสุข จริงๆแล้วเนี่ยเรา หลับตาแล้วก็กำหนดอารมณ์กรรมฐานเนี่ย ทำให้ เรามีความสุขได้ แล้วความสุขที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่เคยศึกษาธรรมะเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่ได้ดังที่เราต้องการเนี่ยเราก็จะเกิดโทสะแล้ว แต่ว่าเวลาที่เรานั่งหลับตาเนี่ย เราก็มี อาการพองยุบเนี่ย นะเป็น วิธีการฝึกให้เกิดความสงบ แต่บางทีพองยุบมันหายไป หรือว่า มันจะมีอย่างอื่นมาแทรกซ้อนทางจิตใจของเรา พระวิปัสสนาจารย์ก็จะแนะนำวิธีการวางจิต ว่า อย่าไป ยึดมั่นถือมั่นในพองยุบที่มันหายไปที่มันจางไป เราสามารถที่จะกำหนด อย่างอื่น แทนได้ ในเวลาที่พองยุบหายไป คือทำให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย แม้ว่าเราจะเคยกำหนดอยู่เนี่ยมันก็ยังไม่เที่ยง มันมีความแปรเปลี่ยนเป็นธรรมดาก็เป็นหน้าที่ของวิปัสสนาจารย์ที่จะ ถอนจิตออกจากความยึดมั่นถือมั่น มากำหนดใหม่ เช่นมากำหนดนั่งหนอหรือแม้แต่การกำหนด ไม่มีพองไม่มียุบก็กำหนดลมหายใจเข้าออก อันนี้ก็เป็นวิธีการ ที่จะทำให้ จิตสงบ นะเป็นความจำเป็นในเบื้องต้นของผู้เจริญกรรมฐานว่า อาจจะต้องทำให้จิตใจสงบ ก่อน และจิตใจสงบนี่ก็เป็นยอดปรารถนาของคนถ้าหากว่าทำถูกวิธีเนี่ยก็จะทำให้เกิดความสุขได้แล้วเมื่อเราทำจนเกิดความเคยชินแล้วนี่ก็ เป็นแนวทางที่จะทำให้เราเนี่ย แสวงหาความสุขด้วยตัวเองในทางภาวนาได้ นอกจากการที่เราไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรม เรายังสามารถแสวงหาความสุขอันเกิดจากการนั่ง เจริญกรรมฐานได้ด้วย อันนี้คือเรื่องที่เราสนทนากัน มาจนถึงวันนี้ก็คือว่า เป็นวิธีการที่จะทำให้เราต้องรู้จัก ว่าเราจะต้อง กำหนดอย่างไรเช่นกำหนดอาการพองอาการยุบเนี่ย หรือบางที มันก็สามารถขยายบทเรียนออกไปได้ นะ ในวิธี ที่จะทำให้จิตสงบ เช่นในขณะที่เราฟังธรรมเนี่ย เราก็เจริญสติเสียงมากระทบที่โสตประสาทได้ยินสักแต่ว่าเป็นเสียงสักแต่ว่าได้ยิน ไม่ปล่อยให้ ความฟุ้ง